กลิ่นนี้นะครับผม เป็นกลิ่นมังคุดที่แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะครับ
กลิ่นส้ม
อ๋อโอเค <laughs> ส้ม ส้มแมนดาริน ชัดเจนมาก
อืม
อ่อนโยนนะครับ แล้วก็เอาจริงนะ พอทาปุ๊บเนี่ย ปกติแล้วมันจะดูแบบเนอะๆหนะๆใช่ไหมครับ ไม่เลยครับ มันจะแห้งซึมเข้าไป ดูนะครับ มันจะซึมเร็วมาก
เออ อะไรคะกลิ่นส้มพ่อต้องซื้อใช่ไหมคะ หรือ F หรือฟรี
อ่านดีๆ อ่านดีๆ มีสติห้าห้า
หรือฟรี
พ่อต้องซื้อใช้ไหมคะ หรือฟรี ซื้อใช้ครับ เอาพูดตรงๆเลย
ป้าแมนซื้อค่ะ ไม่ให้ใช้ฟรีค่ะ
ไม่เคยให้ใครฟรีครับ เพราะว่านางไม่ค่อยมีสติสตังค์นะครับ ผมขายอย่างเดียว คือความจริงอะต้องเบิกมาให้ฉันใช้เข้ามา
<laughs>
ให้ฉัน present ต้องให้ฉันใช้เยอะๆ อันนี้คือไม่เหลือแล้วของฉันเอง
ก็ใช้ไปดิ
หมดแล้วนะครับ
ก็หมดเดี๋ยวก็สั่งใหม่ วันนี้ก็สั่งเอง
พูดพูดอย่างนี้มาตั้งแต่ผมกลับมาแล้วเนี่ยผมยังไม่ได้ใช้สักอันหนึ่งผมซื้อเอง
เดี๋ยวสั่งเอง
โอเค ลูกด่าละ
<laughs> เบบี้
ก็ดีจริงหอม แล้วผมใช้ตอนเช้าเนี่ยบีบูตี้เนี่ย คือมันง่ายมากเลยก่อนออกไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมใช้อันนี้แล้วก็คิด
นี่ยายเท่ยายเท่น้องเท่บอกว่าอะไรใช้แล้วอะไรคะ
ผม ใช้แล้วซึมจริงต้องทานยาปรับเคมีเลยครับ
<laughs>
<laughs> ซึมเงี้ย ผมบอกได้เลย
เซรั่มใช้ดีจริง น้องป้าประภัยบอกว่า พี่ประภัยบอกว่าหมดละสอง
ป้าภัยขอบคุณครับ ใช้จริงๆครับผมไม่ได้โกหก คือผมใช้ปุ๊บ แล้วก็กันแดดยี่ห้ออะไรก็ได้ ที่สำหรับคนทำให้หน้าไม่มัน คุณจะซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เตะบอล ฟิตเนส ไปไหนก็ได้นะครับผม
หลีกหน่อย
แล้วทำไมไม่ทำเก้าอี้ดีๆ มาเก้าอี้ตัวเดียวกันอยู่นั่นน่ะ
อ่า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 นี่ไง
แล้วดูนั่งนั่งอย่างกับดูดิ อ่ะนะครับ
อืมป้าก็ไปนั่งบนนู้นนี่ลีเจแมนเขาบอกว่าดีลีเจแมนหล่อครึ่งที่สุก
แล้วเธอวางอะไรไว้เยอะๆ เขาพูดอย่างนี้เหรอ เขาเป็นลูกสาวเราเหรอ
<laughs>
ดีเจแมนเหรอขึ้นที่สุดขอบคุณครับ
ภาวา แล้วป๊าป๊าไปนั่งตรงนั้นแล้วมันก็ห่างไปไง
ก็เราก็ปรับดิ
แล้วป๊าป๊าไปนั่งตรงนั้นแล้วมันก็ห่างไปไง
ก็เราก็ปรับดิเราก็เออตาปาพูด
เอาไปข้างหลัง อ่ะ เออ ชุติวัฒน์เจนวอกฟริกแกนน
อย่าเป็นยาอ่อนอย่าเป็นยาอ่อนค่ะ นี่บีบูตี้ครับ ผมบอกเลยว่าดีขึ้นจริงๆดีใช่ไหม
น้องปามี่บอกว่าดีจริงค่ะ เซรั่มเปิดใจแล้วจ้า
อ่านอ่านอ่านอะไรแบบนี้ดิ เนี่ย เนี่ย
ดีเจแมนหล่อขึ้นเทสุก
นี่เทสุด
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณใบเตยคุณแมนน่ารักดีค่ะ ตีกันเออ <laughs> ทางนี้คุณป้าก็ใช้เซรั่มคุณลิตเติ้ลคุกขอบคุณค่ะ
เป็นเรื่องปกติครับ วันนี้เหลือ
วันนี้เซรั่มเท่าไหร่
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
วันนี้ราคาราคาหน้าไลฟ์เนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าแต่เราถ้าใครซื้อครบสี่ร้อยสี่สิบสี่ซื้ออะไรก็ได้ของ บี Beauty ครบสี่ร้อยสิบสี่ลดอีกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
แถมฟรีอ่าไม่ได้แถมฟรีเหรอ
แถมฟรีก็ต่อเมื่อเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก็คือพูดง่ายว่าซื้อของครบเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออได้เซรั่ม
จะได้เซรั่มฟรีหนึ่งขวด
เพราะฉะนั้นซื้อให้ครบ
ราคาปกติ ตอนนี้หูหูพังหมดแล้ว
<laughs> ก็พูดพูดพูดดังๆดิ
หูขยันพูด คือ <laughs> อันนี้ ปกติราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ เซรั่มนี้ตอนนี้วันนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ อืม
คือเขาให้ผมมาขายเซรั่ม ผมก็จะพูดถึงแต่เซรั่ม แต่ถ้าคุณซื้ออะไรก็ได้ของ บี Beauty ไม่ว่าจะเป็นอ่า วีเนียหรือว่า <laughs> เรียกอะไรนะ
อะไร
อะไรเขาเรียกอะไรนะ
คอนซีลเลอ
อ่าคอนซีลเลอร์นะครับคอนซีลเลอร์ก็คือ
ร์
ตู้ที่ไว้เก็บของได้เยอะๆนะครับ ตามท่าเรือถูกไหมแม่
อะไรหรอ
คอนซีลเลอร์
คอนซีลเลอร์ไม่ใช่คอนเทนเนอร์
อ๋อ โอเคโอเค
โอ๊ย
นะครับ ก็คือ แย่งกันดี อันนี้ผมใช้แต่อันนี้แต่อันอื่นผมไม่รู้แป้งเปิ้งผมไม่ได้ใช้แต่เซรั่มผมบอกเลยว่าดีจริงๆ ใช้แล้วลดสิวนะครับรูขุมขนกระชับ หน้าไม่มันนะครับ นี่เรื่องจริงนะครับ เราไปดูตาม ไอ จี ผมได้ครับ ชอบโม้ เม้นพ่อแมน <laughs> ได้ราคาสองร้อยหกสิบเก้าครับ ดีใจด้วยครับ
เย้ พ่อขายไปเรื่อยโอ้ยเอ็นดู ช่วยกดใส่ตะกร้าด้วยค่ะ
นี่นี่กดแล้วกดแล้ว
ช่วย support ผู้ชายคนนี้ด้วยค่ะ
support ไปเลยครับ เพราะว่าเงินอยู่ที่เมียผมหมดเลยนะครับ ผมทำเพื่อภรรยานะครับ นี่ เวทมนต์
อยากไปหาป้าดุกแล้ว
เฮ้ย
เอา baby ค่ะ
อ้วนอิ่มแล้วอ๋อโอเค
baby มาหาคุณแม่ก่อนสิลูก
อ้วนทำงานกันเร็วอ้วนทำอะไรคะ
baby
อ่ะ นะครับ ก็ยังไงก็ซื้อ
หาแม่บายพี่แมนอยากลองทาลิปเบอร์สี่ <laughs> ลูกน้องวันนี้
อ๋ออ๋อน้องเท่วันนี้โอเคอยากเห็นเวทมนต์ค่ะโอเคครับเพิ่งติดตามใช้ดีจริงๆค่ะหน้าใสขาวขึ้น
อืม กด ใช่กดใส่ตะกร้าเลยใช้ดีมาก
ดีจริงครับ
คุณนุ้ยก็คือตัวเซรั่มนะแม่จะบอกให้เลยว่ามันช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่า ลดเลือนริ้วรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำแต่ที่ใช้คืนเดียวเห็นชัดสุดก็คือยับยั้งการเกิดสิว
ครับ
คือใช้หยดไปบนสิวอะพรุ่งนี้เช้าอะก็คือแบบสิวแบบยุบอะสิวแห้งสิวหายสิวแบบลดลงสิวแบบรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยรอยแดงจากสิวรอยอักเสบของสิวแบบลดลงอย่าง
อืม อันนี้เรื่องจริง
เห็นได้ชัดสุดๆ
ถูกต้องครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมห้องน้ำใครที่รั่วหรือว่าเป็นรอยร้าวนะครับใช้อันนี้หยดไปเพียงเลือดยุงน่ะมันจะสมานกระเบื้องให้เข้ากันได้ไหม
มันตลกเหรอ มันตลกตรงไหน อุดหูทำไม
เสียงดังเอามานี่
อุดหูทำไม
เสียงดังรำคาญ
เซรั่มใช้กลางวันกลางคืนใช่ค่ะน้องฟ้า
ใช่ครับ
ใช้ใช้เป็น daily routine เราเลยอ่ะก็คือถ้าเราล้างหน้าเช้าเย็น
แล้วอ่ะเพราะแม่ไม่ดูหนังสักที
อะไรนะคะ
แม่ไม่ดูหนังสักทีลูกบอกเขาก็เลยจะไปหาปลาดุก
แม่คุณแม่ขายของก่อนแป๊บเดียวอีกครึ่งชั่วโมงนะคะ
ครึ่งชั่วโมงนานแล้ว
อ่า
แม่เตยผลิตขนตาปลอมขายน่าจะเฮงจริงเหรอ
อยากกินนมจังเลยอ่ะ
เออ อ่ะ
อะไรนะคะ
กินนมดูบาร์บี้พี่หมีจังเลย
อ๋อดูบาร์บี้
กินนมดูบาร์บี้พี่หมีอีก เบบีรออีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วก็ห่มผ้าด้วย
รออีกครึ่งชั่วโมง เบบีอยากดูหนังแล้ว มาช่วยคุณแม่ขายของก่อนได้ไหมคะ
อันนี้นะครับเซรั่มบีบูตี้ผมบอกว่าดีจริงๆสิวผมไม่มีเลยนะครับ
เมื่อจะกำกับเนี่ย
โอ
ไป
<laughs>
เค
ก็ได้ดีตัวสูง
ทั้งลูกทั้งเมียเลยตอนนี้นะครับ
เบบีค่ะ
จะว่าง
สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขายนี่ไปจัดการแป๊บหนึ่งไปจัดการแป๊บหนึ่งอ่ะพ่อขาย
อ่าไปดูลูกไปดูลูกก่อน อ่า อ่าเหยียบเหยียบเท้าด้วยเหยียบหลายอย่างวุ่นวายมากวันนี้อ่านะครับ
แบตหมดเหรอคะ
ไม่
ไปแต่ไปดูลูกแป๊บหนึ่ง
อ้าวแล้ว น้องเลิกเล่นทำไมอะลูก
เซรั่มสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเมื่อกี้คุณผู้ชมบอกว่าได้สองร้อยหกสิบเก้าบาทด้วยขอบคุณมากนะครับแม่เตยพ่อแม่มีลูกชายโอ้โหดูแค่เวทมนต์คนเดียวนี่ก็แย่แล้วเห็นไหมครับสิวเนี่ย
เอาพี่หมีแล้วก็ห่มผ้า
อันนี้เนี่ยเป็นสิวเพราะวันนี้ผมแต่งหน้าเดี๋ยวผมจะหยดดูมีอยู่เม็ดหนึ่ง
จะเอาน้องของแม่
นะครับผม
พ่อเบื่อไอ้แผล
ตอนนี้สองร้อยหกสิบเก้านะฮะก็คือถ้าใคร คิดอะไรไม่ออกนะครับใครมีแฟนคุณผู้ชายตอนนี้ลองดูผมว่าถ้าใช้แบบประหยัดแบบผมนะขวดหนึ่งอะ เดือนนะเดือนหนึ่งนะเพราะว่ามันใช้นิดเดียวเอง
กินนมเหรอคะ
หยอดเนื้อเซรั่มให้ดูแบบเม็ดถั่ว
เดี๋ยวรอแม่ก่อนไม่เป็นไร
แป๊บนึงนะครับ
เอาให้ไหม เอาเลยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเหรอ เบาเสียงเบาเสียง
ตอนนี้หมดจริงนะครับหยอดแบบเม็ดถั่วไม่ได้ครับ
ได้แค่นี้
ผมจะได้แค่นี้
อืม
แค่นี้ได้ไหม
โอเค แค่นี้ โอเค
แค่นี้แค่นี้แค่ไหนนี่หมดแบบจริงๆนะ
เอานมไหมคะ
ถ้าใครเห็นใน TikTok ผมอะผมอะเพิ่งซื้อมา
ดู แล้วก็พอ
วันนี้ผมจะซื้อใช้อีกด้วยอีกขวดหนึ่ง
โอเคค่ะ รออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค
หมดแล้วจริงครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมให้ช่วยซื้อหน่อย
หมดแบบจริงจังเลยนะแม่แม่เบิกมาให้พ่ออันดิ
อืม
ได้ป่ะสองอันเลยก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยต้องเข้าไปเอาที่ออฟฟิศ
แม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่พ่อกลับมาพ่อยังไม่ได้สักขวดเลย
ต้องเข้าไปเอาที่ออฟฟิศค่ะอาฉีดพ่นนี่ก่อน
เขา อะไรอะ
สเปรย์น้ำแร่ฉีดเท้า <laughs> บ้าเหรอ
ฮะ ใช่เหรอ เอามาดูดิ
อ่ะ ขายเร็วกดใส่ตะกร้า
กดใส่ตะกร้าด้วยนะครับ
วันนี้ทุกคนได้ราคาไหนกันบ้าง
สองหกเก้าเมื่อกี้น้องเขาบอก
อ๋อ
เนี่ยนะครับเคาะจนมือแดงเลยนะครับเพราะมันหมดแล้วเคาะแบบมือแดง ความที่เมียเนี่ยงก
<laughs>
จะใช่ช่วยขายนะแต่คือไม่เคยเอามาให้ผมต้องซื้อเอง เสียงดังแม่
หมดแล้วก็ไม่ต้องนั่นแล้วก็บอกลูกค้าว่าใช้จนหมดแล้วเนี่ยกดใส่ตะกร้า
ก็อันนี้คือเรื่องจริงแล้วก็
ทุกคน support ผู้ชายคนนี้หน่อยนะคะ
นี่ครับ
แต่พี่แมนหน้าดีขึ้นมากจริง ถ้าเอาฟิลเตอร์ออก เห็นไหมนะ เดี๋ยวนะปัดอีกได้ปะ เอาฟิลเตอร์ออกไม่ได้ถ้า
เอาเอาฟิลเตอร์เอาเอาฟิลเตอร์หน้าเรียวออกได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเอาทำให้
แม่รู้จักคำว่ารำคาญไหมหูเหอแตกหมดแล้วตอนนี้
F Effect นี่ไง <laughs> เอฟเฟกต์นี่ไงถ้าไม่มีอ่ะโอเค
นี่
อันนี้เอฟเฟกต์ไม่มีแล้ว
อ่ะแต่ขออันนี้หน่อย
อะไร <laughs> จะบ้าเหรอพ่ออันนี้มันแบบเวอร์วังมาก
<laughs>
ไม่ใช่ละอีผัว โอ๊ย ฮะ
ขอวิง อันนี้ก็คือทำอะไรแม่ ปัดไปทางซ้าย หูจะแตกแล้ว อันนี้คือหน้าจริงแต่ก็ยัง
เอฟเฟกต์เสียง ใช่แล้วเรียบร้อย
โอเค อันนี้หน้าจริงนะครับ
อันนี้ no filter แล้วหน้าจริงแบบ real
สิวจริง
หน้าจริงผิวจริงโชว์ผิวให้ดูเลยว่าป้ารถป้าสิวหายสิวหายตรงไหนสิวหาย
มือมือไม่ต้องโดน หน้าจริงก็ดีแล้ว ขอบคุณครับ ก็จะให้ดู
กดซื้อด้วยโปรวันนี้ป๊าป๊าบอก
โปรวันนี้กดซื้อด้วยนะครับ ในตะกร้านะครับ สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับผม เพราะพ่อบอกเอาหน้าเรียวออกใช่ เพราะว่าเรียวอยู่แล้วนะครับ มันจะดูเป็น
ใช่ปกติคือนางหน้าเล็กมากทุกคน แต่พี่แมนอ่ะหน้าดีขึ้นจริงๆหน้าดีขึ้น
กินป๊อปคอร์นแรงมากกิน
หน้าดีขึ้นมาก
ไปกินป๊อปคอร์นมา หมดแล้วนะครับ ยังไงฝากทีมงานบีบูตี้นะครับ อันนี้ผมพูดแบบซีเรียสเลยนะ
บอกน้องเท่บอกน้องเท่
เท่ส่งมาให้พี่ด้วยนะ พี่ใช้ซื้อเองเลยสองครั้งแล้วนะครับ รีวิวจนมันดีจริง พี่ถึงซื้อมาใช้ คืออะไร น้องฟ้าหัวเราะนะครับ ช็อตกันเก่งมาก ถูกต้องครับ พ่อแมนชอบไหว้แม่เตย <laughs> ไม่ได้ว่าครับ
ชอบว่าค่ะ
ขึ้นสองเอ้ยสองสี่เก้าค่ะ อันดับสอง
อุ้ยเย้ ที่คอนโดหนูมีแหละ
ดีใจจังเลย
เท่บอกว่าที่คอนโดหนูมีหลายขวดมาเอาสิจ๊ะอ่า
โอ้โหเท่ เดินลำบาก
ปารู้ป่ะคอนโดเท่เท่ลงมาวันแผ่นดินไหวเท่อยู่ชั้นสามสิบสอง
ดูแลตัวเองนะเท่ เท่เอามาให้พี่ด้วยนะที่บ้าน เท่แล้วเท่อีกคนนึงชื่ออะไรที่ขับรถ
น้องเอ็ม
อ๋อ น้องเอมกับเท่วันนี้มา
จ้ะ ใช่
เท่ เท่ก็ควรจะใช้บีบิวตี้เรื่อยๆนะลูก
<laughs>
เท่เอามาให้พี่ด้วยนะ ไม่งั้นพี่ตามไปปิดนะ
เออ
น้องฟ้าบอกต่างคนต่างไม่ยอมกันเลย ขอบคุณมากครับ เป็นเรื่องปกติครับ สิบกว่าปีแล้วครับ
เบบีมาเต้นดีกว่า เบบีเต้นเร็ว
จะน่ารักกันแค่ปีแรกปีเดียว
ทัสวิส
เท่อย่าลืมนะ ขอบคุณมากคุณ
ป๊าป๊าเร็วบอกว่าโปรสี่ร้อยสี่สิบสี่ลดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อ่า โปร สี่ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ลด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ลดสิบสี่
ลด สิบ อ่า แล้วโปร สี่สิบสี่ คืออะไร
วันนี้ใครซื้อครบสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทลดอีกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอเค วันนี้นะครับ ใครซื้อครบ สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท ลดอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
ใครซื้อเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าก็แถมเซรั่มไปเลย
ใครซื้อเจ็ดร้อย ก็คือใคร เอาง่ายๆ ใครซื้อ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็น คอนซีลเลอร์ คอนเทนเนอร์ แม็กเกเกอร์นะครับ หรือว่าแป้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผม
แป้งลิปเซรั่มคอนซีลเลอร์
แป้งลิปเซรั่มอะไรก็ได้ที่เป็นของแบรนด์บีบูตี้วันนี้ครบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถม เซรั่ม นะครับ ผมยังเข้าเรื่องนี้อยู่เพราะผมชอบอันนี้นะครับ ติดตามพี่แมนพี่เตยตลอดขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บาเรามาคุยเรื่องอื่นกันก็ได้นะครับ ผมก็ขายของได้ประมาณนี้นะครับ ก็ได้เห็นแล้วอยู่ในตะกร้านะครับ ขอบคุณมากที่อุดอุดหนุนครอบครัวเรานะครับ อุดหนุนสินค้าของน้องใบเตย ที่เขาตั้งใจรังสรรค์ทำมาเพื่อ แฟนคลับ และประชาชนที่ รักเขานะครับ เฮ้ยทำไม เฮ้ยมันยังเบี้ยวอยู่เหรอ ที่รักทำไมแท่งมันงอ มันคือแอปอะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไร
เนี่ย
ฮะ
เนี่ยเนี่ย
ไม่รู้
โอเค รู้เรื่อง พี่แมนใช้ไหนครับ ใช้อันนี้ครับคาเชน ทองละสา
ไม่มาผมหนูเหรอ
พี่ใช้อันนี้อันเดียว
เดี๋ยวหนูเจ็บเดี๋ยวหนูเจ็บค่ะ
ทำไมอะคะ อ่าหนูไม่เจ็บ
คือมันเป็นเซรั่มอ่ะ คือเอาจริงๆแล้วมันไกลตัวนะ
เจ็บ
ของสำหรับผู้ชาย แต่พี่ว่าผู้ชายคนนี้มันก็ต้องดูแลตัวเองกันบ้างนะ
ตอนนี้หนูยัง
แต่ก่อนนะพี่ไม่เคยใช้อะไรเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวตก
นี่ให้พูดให้ตายได้พูดจริงๆ คืองอเพราะมีฟิลเตอร์ เออเหรอ มันยังมีฟิลเตอร์อยู่เหรอ แป๊บนึงนะ
ยาหนุ่มพี่จิ๋ว
แล้วพี่ต้องทำไงวะ พี่ก็เล่นไม่เป็นด้วยดิ หมูแต่ละอัน เออ อันเนี้ยใกล้เคียงสุดนะ <laughs> โอเค รู้เรื่อง อันนี้ อันนี้นะ พี่บอกเลยว่ามันดีจริง พี่ยังเล่าไม่จบ คือ ผู้ชายเราอ่ะ ผู้ชายเราอ่ะ ต้องใช้บ้าง แต่ก่อนพี่ไม่ใช้เลยเลยเว้ย แล้วพี่พี่ไปแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ สมมติไปถ่ายรายการไปถ่ายละครไปทำอะไรในสมัยก่อนเงี้ย คือเราจะรู้เลยว่าเราแบบ ความจริงนักแสดงเนี่ยเขาดูแลตัวเองกันดีมากเลยนะ ไม่รู้เขาทาอะไรบ้างอ่ะ แต่ พี่จะบอกว่า ทุกคนดูแลตัวเองจริงๆครับ ตอนนี้เพิ่งมาดูแลตัวเองตอนอายุสิบสองยังทันนะ ก็คือต้องใช้อะไรพวกนี้บ้าง มันจะทำให้ สิวอะ น้อยลง รูขุมขน เล็กลง แล้วก็หน้าใสขึ้น พูดง่ายๆว่า ทาอะไรแต่งหน้าหรือไปไหนมันก็ทำให้ <laughs> หน้าเรา เห็นนะ มันจะทำให้ปากอิ่มแม่ แม่มานี่เร็ว
อะไร
คุณผู้ชมก็ชอบให้ขายแบบแอปนี้ นะครับ
คนกดเยอะหรือยังใส่ตะกร้า
ตอนแรกอ่ะ พอใช้บีบูตี้ปุ๊บ หน้าก็เป็นอย่างนี้เลย
ปลาว่างเหรอ โอ้ย อีผัว
เอาฮาดิคุณผู้ชมเขามาดูเราเขาไม่ได้เราไม่ได้ hard sell ช่วยกันขายของ เนี่ย คอนซีลเลอร์มันยังเบี้ยวเลยเนี่ยแสดงว่ามันยังเป็นแอปเบี้ยว
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
อ่าเดี๋ยวพ่อเรียกแอปเองแม่แม่ยืนอยู่เนี้ยแหละ
ป๊าป๊าไม่ต้องใส่ไอ้ฟิลเตอร์นะ
เออรู้แล้วแล้วก็ดูที่มันน่ารักน่ารัก
เล่นเป็นคนเดียวเลยปัญญาอ่อน
ไม่ได้เล่นอ่ะ โอเคอันนี้ยังโอเค นี่นะครับแล้วข้อดีของมันก็คือถ้าหยดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก็ <laughs> ทำให้หนวดขึ้นด้วย <laughs> ตอนแรกแม่นี่เร็ว
ทุกคนทุกคนช่วย
บีบูตี้ <laughs> นี่นะครับเออ
ทุกคนช่วยซื้อพี่แมนด้วยค่ะ
เซรั่มนะครับกดเซตะก้าครับ ทาเซรั่มตัวนี้หนวดขึ้นแบบนี้เหมือนพี่จันนี่ อ่ะนะครับ แป๊บหนึ่งเออได้หล่อดีนะ จริงๆแล้วเนี่ย ผมจะมาพูดอีกนะครับสำหรับเซรั่มเนี่ย สำคัญนะ ชาวพิจิตรคิดถึงพี่ใบเตย
ใคร
ชาวพิจิตรคิดถึงพี่ใบเตย
อุ้ยคิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะ
โอเค มันดูไร้ไหขำเท่านั้นเออนั่นแหละครับก็คือพูดง่ายๆว่าผมว่าต้องใช้จริงๆแล้วอันเนี้ย ผมใช้มาถ้าใครดูไลฟ์ใบเตยตั้งแต่แรกๆอะผมใช้มาน่าจะสองสามสองเดือนกว่าแล้วนะ ตั้งแต่ออกมาสามเดือนกว่าถือว่าแบบ ได้รับคำชมจริงๆจากช่างแต่งหน้าจากคนที่เจอนะครับ จากเพื่อนจากอะไรว่าแบบ ไปทำอะไรมา ทำไมหน้าใสขึ้นอันนี้คือก่อนไปเกาหลีนะครับเกาหลีก็คือผมฉีดโบท็อกซ์ นี่คือเรื่องจริงนะครับ มันดูไลฟ์ไหนขำเท่านี้ <laughs> ไม่เคยเขาบอกไม่เคยดูไลฟ์ไหนขำเท่านี้เลยเห็นป่ะ คุณผู้ชมเขาน่ารักแม่ อ่ะ โอเค ต่อนะครับ นี่คือเรื่องจริงครับคุณผู้ชม แต่ผมก็ไม่ทราบหรอกแต่ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ ถูกรังสรรค์มาอย่างดีแล้วนะครับ ลิปสติก แต่ใบเตยเขาก็ใช้ของเขาจริงๆนะไปเที่ยวไหน เขาก็ไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเลยนะครับเขาก็ใช้ของเขาไปเที่ยวเกาหลงเกาหลีอะไรไปนู่นไปนี่เขาก็ใช้แต่ของเขาทุกวัน วันนี้ที่เขาแต่งหน้าเขาก็ใช้แต่ของเขานะครับ เพิ่งติดตาม bye bye ครับ bye bye ครับ คุณดามปังปังค่ะ โอเคครับ แม่มาพูดอะไรไหมคนเขาอยากคุยกับแม่มั้ง
อืมพ่อมาไปเลย เดี๋ยวอีกสิบนาที
ฮะ
อืม
ให้พ่อพูดอะไรสิบนาที
เอาพูดไปสิ พูดไปเรื่อยแล้วแหละที่พูดนั่นแหละบอกกดใส่ตะกร้าเลยเซรั่ม
โอเค กดใส่ตะกร้าด้วยนะครับ คุณแมนน่าใสมากๆ ใช่ครับ เอฟ ซี ดีเจแมนจากแม่ฮ่องสอน
มาก
นะครับ วันนี้มีโปรด้วย
บอกดูตะกร้าได้ คือแบบไม่ต้องเวอร์ป่ะ มันไม่ได้เสียงดังขนาดนั้น
ไม่ได้เวอร์แต่ อ่าโอเคดูเอากดดูตะกร้ากดตรงไหน
อืม นี่ไงกดที่ตะกร้านี่ไงเห็นไหมว่าตะกร้าขึ้นฮอตไหมตะกร้าขึ้นอะไรบ้าง
โอเค โอเคครับ ตอนนี้นะครับก็เซรั่มนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อืม
lip mask และ gloss หนึ่งร้อย เก้าสิบเก้า lip matte และ
lip matte lip matte
gloss นะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าทุกอย่างตอนนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหมดนะครับผมใหม่คอนซีลเลอร์ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซื้อทั้งหมดนะครับ แป้งนะครับจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท เอาเป็นว่าซื้อ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท คุณจะได้
เซรั่ม
เซรั่มฟรีอ่ะคิดง่ายๆลิปตะกร้าไหนครับพี่แมนแป๊บนึงนะลูก
ตะกร้าสามค่ะ
ลิปตะกร้าสามครับ ลิปอยู่ตะกร้าสามทุกสีเลยนะลูก ไปกดเอานะ
ระวังเลย
ปักหมุดแล้วนะคะ
เบบีขยับไปอีก
ลิปตะกร้าสามแม่ยังไม่ลองศูนย์สี่ให้ดูเลยค่ะ
เออเออเออศูนย์สี่ป๊าป๊า
ศูนย์สี่อยู่ไหนอะอ๋อนี่ศูนย์สาม
อ่าเดี๋ยวแม่ลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองศูนย์สี่นี่นี่นี่ศูนย์สี่สีนี้อ่าเดี๋ยวลองให้ลูกค้าดู
อ่ะมา ลองให้ดู
ไม่เขาให้หนูลอง
อ๋อโอเค